สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของไซง่อนกับไซง่อน VIP ประจำวันที่ 28 มกราคม 65 นะคะ ตัวเด่นของเราก็มี 2 กับ 8 เนาะ ตัวกันตัวรองก็ 6 กับ 4 เราก็วางแนวทางไว้ให้ครบทุกตัวเลย ตัว 8 เราวางไว้สั้นหน่อยเนาะ 6 กับ 4 ก็พอประมาณ 3 ตัวก็ 0 2 2 4 6 8 9 8 4 3 2 2 8 4 0 2 8 0 0 8 6 8 4 2 มันชอบจะเข้าเลขท้ายๆนี่แหละ 3 ตัว ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนเฮงๆรวยๆเด้อ ปังๆสักที ไซง่อนมันชอบเข้า 3 ตัวตรงๆนะ เราคลิปของเราเนี่ย ต่อไปเป็นไซง่อน VIP ซื้อไซง่อนธรรมดาแล้วมาซื้อ VIP ต่อก็ได้นะ เลขมันตัวเดียวกันเนาะ รูด 2 รูด 6 แต่มีตัวกันตัวรองก็คือ 3 กับ 5 นะ 3 ตัวก็มี 3 5 7 5 3 2 3 6 2 2 4 3 4 2 7 3 2 7เนี่ยมันชอบบิดตัว มันอาจจะเข้า 3 2 7 ก็ได้นะ 584 แต่ 2 ตัวบนเราไม่มี 27 เพื่อนๆอย่าลืมใส่เอานะ มันจะหลุด ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามคลิปของเรานะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยเด้อ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ อย่าลืมซื้อไซง่อนเสร็จก็มาต่อด้วยไซง่อน VIP นะ เลขมันตัวเดียวกันนะคะ มันจะเข้าแบบนี้แหละ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะ โชคดีร่ำรวยกันทุกคนค่ะ เฮงๆรวยๆปังๆค่ะ